ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นอะไร ก็ปวดเสบปวดร้อนที่เท้า ก็ไปหาหมอมาหมอก็เหมือนกับลักษณะว่าก็ยังไม่ทราบอาการนะคะว่าเป็นอะไร ก็ให้ยามาทานเหมือนยา เอ่อบำรุงเส้นประสาท นะคะแต่ก็ทานมาได้สองปีก็ไม่ดีขึ้น อาการของการทานยามันก็คือโรคไตเนาะเพราะตอนนี้เลิกทานยาไปตั้งแต่มาทำที่นี่แฮปปี้ค่ะ ดีขึ้นนี่แฮปปี้มากเลย จริงๆแล้วก็ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นอะไร ก็ปวดเสบปวดร้อนที่เท้า อาการก็คือแบบเหมือนไม่ไม่สบายตัว บางครั้งก็แสบขึ้นมาตรงตรงน่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปหาหมอมาหมอก็เหมือนกับลักษณะว่าก็ยังไม่ทราบอาการนะคะว่าเป็นอะไร นะคะ ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเส้นประสาท คิดว่าน่าจะเป็นเส้นประสาทเพราะเราอาจจะเดินเยอะ แล้วก็ยืนกดทับเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนอนเนี่ยจะรู้สึกว่า เออเหมือนเส้นประสาทมันวิ่งอยู่ตลอดเวลาที่เท้า ก็ไปหาหมอมาหลายที่แล้วค่ะ ประมาณสองปีค่ะ ซึ่งตอนที่ไปหาหมอก็ไปหลายโรงพยาบาล ก็คุณหมอก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรแน่ ก็ให้ยามาทานเหมือนยา เอ่อบำรุงเส้นประสาท นะคะ แต่ก็ทานมาได้สองปีก็ไม่ดีขึ้น สาเหตุนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดจากอะไร เพราะว่าตอนที่ทำงานเนี่ยยังไม่ได้ปลดเกษียณเนี่ย อาการก็ไม่ออก แต่พอปลดเกษียณแล้ว แล้วก็มาอยู่บ้านอาจจะทำงานแบบให้ให้ไม่ไม่ไม่เหงานะคะ ก็ทำมันทุกอย่างอะค่ะ อาจจะยืนเช็ดนู่นเช็ดนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาการก็เลยแบบทั้งวันก็เลยแบบเหมือนกับเราไปกดเส้นประสาทหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าสังเกตดูว่าจะเป็นตอนที่เรานอนและรู้สึกว่าเส้นประสาทวิ่งอยู่ตลอดเวลา ตอนหลังก็มีอาการออกมาชัดเจนก็คือปวดเสบปวดร้อนที่เท้า ไม่นะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาตอนแรกเข้าใจว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น ก็ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดู แต่คุณหมอมาดูผลจาก เอ็ม อาร์ ไอ แล้วมันก็คือยังไม่ได้ทับเส้นเพียงแต่เบียดเฉยๆ คุณหมอเลยบอกว่าอาการตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นบางครั้ง เอ่อน้องกายภาพเขาก็แนะนำให้ทำแบบคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้านะคะ แล้วก็เอ่อรักษามาประมาณ สิบห้า ครั้ง อ่าก็อาการเริ่มดีขึ้น ตอนแรกก็คิดว่า มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยก็ไม่มั่นใจเนาะก็เราก็ยังไม่เคยรักษาเคยแต่ทานยาและทานทานยามาตั้งสองปีแล้วก็ไม่หาย ก็เลยไม่อยากเสี่ยงต่อไตละ ก็เลยว่าลองดู เนาะ พอมารักษาได้ระดับหนึ่งก็รู้สึกว่าอาการ ดีขึ้นจากที่อาทิตย์หนึ่งทำสองครั้ง ตอนนี้ก็ห่างมันเป็นอาทิตย์หนึ่งละครั้งนะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้น ก็ปวดเสบปวดร้อนเป็นบางครั้งแต่ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนอนได้ค่ะไม่รบกวนแล้วเพราะตอนนี้เลิกทานยาไปตั้งแต่มาทำที่นี่ ถ้าสมมุติว่าการที่เป็นอาการแบบเนี้ยนะคะ ถ้าไม่อยากทานยาแล้วก็อาการของการทานยามันก็คือโรคไตเนาะพอทานมากๆมันก็มีผลต่อไต ลองมาใช้บริการแบบนี้ดูอีกทีหนึ่งอาจจะดีขึ้นก็ได้ไม่ต้องทานยา แฮปปี้ค่ะดีขึ้นนี่แฮปปี้มากเลย